สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ชาคริตเสี่ยเมืองจันท์ลุยธุรกิจใหม่ เปิดธุรกิจใหม่ชาคริตแย้มนามแอนภัทธิราที่เจ้าตัวได้ออกมาเล่าว่าช่วงที่ท้องน้องโพลูกชายเราอยู่บ้านกัน2คนพ่อแม่เป็นห่วงเลยเอาของกินที่แอนชอบจากจังหวัดจันทบุรีมาให้อย่างปลาหมึกแดดเดียวจากร้านที่แอนชอบก็เอามาแช่ตู้เย็นใส่ช่องฟรีซไว้ผ่านไปหลายเดือนเอาออกมาเข้าไมโครเวฟกินก็ยังสดอยู่อร่อยมากทุกครั้งที่กินแอนกับพี่คริตชอบถ่ายรูปลง IG ปรากฏว่าคนเรียกร้องว่าน่ากินมากทำไมไม่ทำขายเขาอยากกินสาวเมืองจันทร์บอกถึงจุดเริ่มต้นก่อนจะเล่าต่อว่าบวกกับช่วงนั้นแอนอึดอัดแอนเคยไปทำงานตอนท้องก็อยากทำงานแต่พี่คริสบอกว่าอย่าเพิ่งทำให้ดูแลลูกแต่แอนไม่อยากให้เขาทำงานคนเดียวไม่อยากให้เป็นคนเดียวที่หารายได้เข้าบ้านช่วงนั้นพี่คริสก็วิกฤตหลายอย่างคุณแม่ป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลเราใช้เงินรักษาคุณแม่ให้ดีที่สุดเงินที่เก็บไว้ก็ค่อนข้างวิกฤตแล้วเราก็ตั้งใจให้เป็นธุรกิจที่หารายได้โดยการทำอยู่กับบ้านได้เหมือนคนโทรสั่งเราแค่จัดของส่งมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องไปเฝ้าร้านแถมได้เลี้ยงลูกอยู่กับบ้านด้วยเราก็เลยลองคุยกับพ่อพ่อก็บอกว่าได้สิเขามีคนออกเรือที่สนิทกันเยอะพ่อเลยลองทำปลาหมึกแดดเดียวดูเองแล้วลองขายกันเล่นๆปรากฏว่าขายดีมากได้รับการตอบรับที่ดีก็เลยรู้สึกว่าจะชื่ออะไรดีซึ่งพอแต่งงานกันแล้วคนชอบเรียกพี่คริสว่าเขยเมืองจันทร์เราเลยใช้ชื่อเขยจันทร์ให้มันสั้นๆจำง่ายเป็นแบรนด์ที่น่ากินจริงๆครับขอเป็นกำลังใจให้ครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก eNews 24 TV ขอบคุณครับ